โอเคครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง RFS Pilot Channel นะครับ ก็ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเรื่องของการใช้แผงวงจรต่างๆในเครื่องบินเนี่ยนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างเนาะ ก็วันนี้เนี่ย ก็ เราก็จะมาบอกมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับเกี่ยวกับแผงวงจรต่างๆในเครื่องบินนะครับ ก็อย่างอื่นเลย เข้ามาที่ห้องนักบินนะครับอ่ะก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับแผงวงจรก่อนแผงวงจรเนี่ย นะครับ หรือที่เรากันเรียกในภาษาไทยชื่อหนึ่งว่า แผนผังหน้าปัดนะครับ ซึ่งแผงวงจรเนี่ยมันก็จะเหมือน หน้าปัดนะครับ หน้าปัดของรถยนต์ที่มันจะมีมิเตอร์บอกความเร็วนะครับ มอไซค์อะไรอย่างนี้นะครับ ที่มันจะมีมิเตอร์บอกความเร็วบอก จำนวนน้ำมันบอก ความร้อนอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเครื่องบินก็เหมือนกัน เครื่องบินก็มีอุปกรณ์แบบนี้เหมือนกัน แล้วก็จะละเอียดกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันบินบนฟ้าเนาะ มันบินบนฟ้าเนี่ยมันก็ต้องมีรายละเอียดที่ยิบย่อยกว่าบนท้องถนนอยู่แล้ว ซึ่งมันก็จะใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับ มันก็จะมีอะไรบ้างนะครับ แผงวงจรเนี่ยมันก็คือเหมือน ตัวช่วยอุปกรณ์ที่มันเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้ นักบินเนี่ย ขับเครื่องบินได้ หรือจะเรียกง่ายๆมันคืออุปกรณ์ช่วยบินนั่นแหละ ซึ่งมันก็จะมีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีระบบความสูง ความเร็ว พิกัด นะครับ GPS อะไรพวกนี้เนี่ย หรือระบบนำร่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะมีนะครับ โอเคเราอย่างแรกก่อนนะครับ มาดูแผงวงจรตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู สักครู่นะครับ อ่ะ เราเห็นไหมครับ แผงวงจรอันนี้ โอ้แป๊บหนึ่ง แผงวงจรตัวนี้นะครับ อ่ะสองแผงนี้เนี่ยมันมี หน้าที่อะไรบ้างนะครับ แผงวงจรแผงแรกนะครับ เราสังเกตว่าไอตัวเลขด้านซ้ายเนี่ยที่มันมีตัวเลขหนึ่งเนี่ย อันนี้เนี่ยคือ ความเร็ว ซึ่งความเร็วเครื่องบินเนี่ยมันจะแตกต่างกว่า มันจะไม่เหมือนความเร็วรถหรือความเร็วมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้นะ คือเครื่องบินเนี่ยมันจะใช้หน่วยความเร็วคือน็อตนะครับ แต่ว่าความเร็วที่มันใช้บินเนี่ย จะแยกย่อยไปอีกนะครับ ความเร็วปกติที่เครื่องบินจะใช้แท็กซี่กันเนี่ย เราจะเรียกว่าน็อตนะครับ แต่ความเร็วที่เครื่องบินบินอยู่บนฟ้าเนี่ย เขาจะใช้เป็น air speed ซึ่งหน่วยของ air speed กับหน่วยที่เครื่องบินกำลังแท็กซี่อยู่บน สนามบินหรือรันเวย์เนี่ย จะ มีค่าไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย มันก็ผมก็พูดเป็นการเสริมเฉยๆนะครับเผื่อฟังแล้วจะงงนะครับ เพราะว่า air speed เนี่ย มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเครื่องบินบินเนี่ยมันจะมีแรงต้านอากาศขึ้นมา เพราะงั้นเนี่ย หน่วย air speed กับหน่วยที่เครื่องบิน แท็กซี่เนี่ยจะไม่มีค่าเท่ากันนะครับผม ต่อมาครับมาดูด้านขวาทางขวาเนี่ย ทางขวามันก็คืออะไรทางขวาเนี่ยมันคือ จุดพิกัดนะครับ ซึ่งไอ้ที่มันมีตัวเลขเป็น scale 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 เนี่ย อันนี้เนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าอะไร heading นะครับ หรือ heading นั่นแหละ มันก็คือตัวเดียวกับอันนี้นะครับ HDG ที่ขึ้นอยู่มุมซ้ายนะครับ HDG นะครับ ซึ่งเราปรับ HDG ไปทางไหนเนี่ย ไอตัวนี้เนี่ย ไอตัววงสเกลเนี่ย มันก็จะหมุนตามนะครับ สมมุติเราปรับ ไป 195เราก็มันก็จะหมุนไปในทิศ 195 ซึ่ง heading ของเครื่องบินเนี่ย มันก็จะมีค่าแต่ 0 ถึง 100 ถึง360 องศา มันก็คือหมุนเป็นวงกลมนะฮะ แล้วก็ เราจะสังเกตเห็นไหมครับว่า ไอจุดนั้นเนี่ย ไอจุดที่มันจะคล้ายๆไม้กางเขนเนี่ย คือเครื่องบินของเรา นะครับ เครื่องบินของเรานะครับ แล้วก็ไอจุดสีเหลืองๆเนี่ย สักครู่ ไม่ใช่สีเหลืองสีสีเขียว สีเขียวเนี่ยก็คือ จุด waypoint ที่เราต้องบินตามมัน นะครับ ที่เราต้องบินตามมัน แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กัน เอาง่ายๆ คือแผงวงจรนั้นเนี่ย เป็นแผงวงจรที่เอาไว้ มีเพื่อที่จะให้เราเนี่ยขับเครื่องบินตามไป หรือพูดง่ายๆ ก็คือมันเป็น ระบบนำร่องหรือ GPS นะครับ โอเค ต่อมาก็คือเครื่องยนต์ แผงวงจรอันต่อไปก็คือเครื่องยนต์เนาะ อันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เราใช้เป็นเครื่องบินคู่ เครื่องยนต์คู่เนาะ มันก็จะมี 2 เครื่องยนต์นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เปิดเครื่องยนต์เนาะ เรายังไม่ได้เปิดเครื่องยนต์นะครับ ITTC องศา C คืออะไร อันนี้คือความร้อนนะครับ ส่วน N1 เนี่ย N1 ก็คือค่า เขาเรียกว่าอะไรอะค่ากำลังเครื่องยนต์นะครับ ส่วนไอ OIL เนี่ย OIL นะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า OIL หรือ oil เนี่ย น่าจะเป็นน้ำมันนะครับ OIL ที่ผมจำไม่ผิดนะ มันก็คือระดับเชื้อเพลิงในแต่ละเครื่องยนต์ นะครับ ว่าเครื่องยนต์นี้มีเชื้อเพลิงเท่าไหร่ เครื่องยนต์นี้มีเชื้อเพลิงเท่าไหร่ ส่วน N1 เนี่ยคือค่ากำลังเครื่องยนต์นะครับ ส่วน ITTC เนี่ย ITT องศา C เนี่ย มันก็คือ เรียกว่าอะไร มันคือ ความร้อนอุณหภูมิของเครื่องยนต์ ถ้ามันสูงไปมันก็จะแจ้งเตือนให้เรา ถ้าต่ำไปมันก็จะแจ้งเตือนให้เรา นะครับ หน้าที่ของเราก็คือแก้ไขสถานการณ์แค่นั้นเอง อ่ะ เบ็ดเสร็จก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เราก็จะมาดูกัน อีกอันนึงนะครับ ใน patch version 1.1 เอ้ย 1.3.1 เนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนแผงวงจรได้นะครับ โดยการที่เรากด กล้องนะครับ ที่มันจะเป็นรูปกล้องแล้วมีเฟืองอยู่เนี่ย ตรงนี้ ปึ้ง มันก็จะขึ้นมาให้แหละ อันนี้เนี่ยคือข้อมูล คือข้อมูลทุกอย่างที่เครื่องบินมันจะให้เรามานะครับ AAF NAF เนี่ย เอ้ย NAV ก็ย่อมาจาก Navigate ที่แปลว่านำทางนะครับ ส่วน PFD เนี่ยมันก็ แต่งตรงตัวเลยนะครับ มันก็คือตัวบอกความสูงกับความเร็วนะ ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ จะลองเปลี่ยนดู เห็นปะ เปลี่ยนได้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็แล้วแต่ โอเค เดี๋ยวผมก็จะ ให้หมดก่อน นี้โอ้โอ เดี๋ยวผมจะปิดให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะฮะ สอนอีกทีว่า จะต้องเปิดยังไงนะครับ มา อย่างแรกครับ อย่างแรก แผงวงจรอันนี้เนี่ย ไม่ว่าเราจะบินเครื่องบินอะไรก็แล้วแต่นะครับ แผงวงจรอันแรกเราต้องเปิดมาคืออันนี้เลย หน้านี้เลยนะครับ ความสูงความเร็ว พอเราเปิดความสูงความเร็วเสร็จปุ๊บ หน้าที่2นะครับ เราต้องเปิดตัวนี้ นะครับ Navigate หรือระบบนำร่องนะครับ ทันไหมครับ ทันไหมครับ ดูไปช้าๆ อย่างแรกคือเราต้องเปิด ระดับความสูงกับความเร็วนะครับ อย่างที่2คือเราต้องเปิดระบบนำร่อง นะครับ อย่างที่3เนี่ย ถ้าในกรณีที่เราบินอยู่เราไม่ต้องเปิดก็ได้ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนพื้นดิน เราจะเปิดได้2อย่างก็คือ เชื้อเพลิงนะครับ และ เครื่องยนต์ เราจะสามารถเปิดได้2อย่าง ถามว่าเราทำไมไม่เปิดไอ้ไว้ตรงนี้ เพราะว่า ไอ้2แผงวงจรเนี้ยสำคัญกว่า ไอ้ความสูงความเร็วแล้วก็ระบบนำร่องเนี่ยสำคัญกว่านะครับ ต่อมา หมดแล้วนะครับ ด้านซ้ายเราทำไว้ยังไง ด้านขวาทำเหมือนกัน นะครับ โอ้ ด้านซ้ายเราเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหม เราก็ต้องทำเหมือนกัน ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยเราจะเปิดก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปิดกัน เขาจะเปิดไอ้ตัวนี้เนี่ยเมื่อต่อเมื่อ เครื่องบินเนี่ยมันบินแล้ว ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยที่เราจะเปิดกันก็จะมาเปิดหน้านี้ นี่หน้า waypoint นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรละ ผมก็จะสอนประมาณนี้ละกันเป็น คร่าวๆเนาะ เพราะว่าสำหรับเกม RFS เนี่ยเรื่องระบบแผงวงจรภายในเครื่องบินเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่ถ้าเทียบกันในเกม พวกแบบว่าPC อะไรพวกนี้เนาะ อ้อ ผมลืมบอกไป ในตรงนี้เนี่ย ระหว่างเกียร์เนี่ย ยังไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเปิดเนี่ยผมแนะนำให้เปิดเป็นตัวนี้นะครับ Waypoint Blocking นะครับ ตรงนี้ หรือ FMC นั่นแหละ ซึ่งไอ้ FMC ตรงเนี้ย FMC ตรงเนี้ย หน้าตามันคุ้นๆใช่ไหม มันก็คือไอ้ตัวนี้นี่แหละ นี่ มันก็คือตัวนี้นี่แหละ นะครับ นี่แหละ มันคือ Active Flight Plan นี่ตัวนี้แหละมันก็คือตัวนี้กับตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถดูได้เหมือนกันจากตรงนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ย เรา ก็ ดูได้2อย่างเลย เราจะดูห้องนักบินก็ได้ หรือว่าเราจะมาเปิดดูตรงนี้ก็ได้ มันอันเดียวกันนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้เนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมบินไปที่ไหน หรือว่าอยากให้ผมสอนอะไรเกี่ยวกับเกม iOS ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน